พ่อแม่และคนเลี้ยงดูจะต้องทำยังไงดี เมื่อลูกเจอคำถามจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ควรจะถามเด็ก เราจะไม่ต่อว่าคนที่ถามให้ลูกเห็นนะคะ เพราะเราห้ามใครไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือเคลียร์คำถามและคำตอบในตอนนั้นเลยทันทีค่ะ อย่างเช่น เวลาที่มีคนมาบอกลูกว่าทำไมหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่จังเลย เวลามีคำถามแบบนี้ถามมาที่ลูก ให้เราดึงลูกเข้ามากอดหรือลูบหัวเขานะคะ แล้วบอกเขาทันทีเลยว่า หนูสวยและน่ารักที่สุดสำหรับแม่เสมอนะ คนทุกคนมีความสวยความน่ารักที่แตกต่างกัน และความต่างนี้แหละลูกคือความงดงาม แต่ละคนก็จะมีความน่ารักความสวยที่ไม่เหมือนกัน คนที่ถามเขาจะหยุดอัตโนมัติไม่ถามต่อนะคะ ลูกของเราจะเข้าใจว่าไม่ว่าเขาจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง สีผิว สีผม หรือเมื่อเขาไปเผชิญโลก ไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนน่ะ เขาจะเจอคำถามที่ว่าเขาแต่เขาจะจำความรู้สึก ความรักที่พ่อแม่ที่คนเลี้ยงดูมีให้เขา เขาจะจำได้ว่าไม่ว่าฉันจะเป็นยังไง พ่อกับแม่รักฉันเสมอ สายสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักจากพ่อและแม่ เป็นเกราะป้องกันให้ลูกได้ดีมากๆ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่พอนะ เขาจะเห็นคุณค่าในคนอื่นด้วยค่ะ เมื่อเขาได้รับความรักที่เต็มเปี่ยม สิ่งนี้แหละที่ไม่ทำให้เด็กออกนอกลู่นอกทาง ที่ไม่ทำให้เด็กตัดสินตัวเองกับคนอื่น